สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำสปาเกตตี้คาโบนาร่านะครับก่อนอื่นก็ต้องต้มเส้นนะครับในน้ำร้อนแปดนาทีนะครับหลังจากนั้นสุกแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับคนๆให้มันเข้ากันครับต่อจากนั้นแล้วครับเราก็มาเตรียมนะครับวัตถุดิบนะครับมีเห็ดนะครับหอมใหญ่ไข่แล้วก็นมโรงเรียนไปเลยนะครับราคาถูกนะครับแล้วก็เส้นสปาเกตตี้เนื้อหมูนะครับก่อนอื่นทำซอสเลยนะครับเราก็ เอาเฉพาะไข่แดงนะครับใส่กับนมโรงเรียนลงไปนะครับผสมให้เข้ากันนะครับผสมแล้วก็ใส่แป้งมันลงมานิดนึงนะครับเพื่อให้ซอสมันข้นนะครับหลังจากนั้นแล้วเราก็เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกอย่างพร้อมที่จะเอาไปผัดแล้วนะครับเราก็นี่เลยขาดไม่ได้ครับ ออริกาโน่นั่นเองนะฮะแล้วก็ เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อย ลุยกันเลยนะครับผม ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับใส่ลงมาลงไปนะครับใส่หอมใหญ่นะครับคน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 นะครับให้มันบราวน์นะฮะให้มันสุกหอมนะครับแล้วก็ใส่เห็ดลงไปคนให้เข้ากันนะครับ ตามมาด้วยนะครับเนื้อหมูนะครับหรือว่าหมู เบคอนก็ได้นะครับ ใส่ลงไปคนให้เข้ากันนะครับ ต่อจากนั้นเราก็ใส่ซอสลงไปเลยนะฮะซอสคาโบนาร่านะครับก็คือนมแล้วก็ผสมกับไข่แดงนั่นเองนะครับแล้วก็มีแป้งมาเล็กน้อยนะครับ คนให้เข้ากันจนข้นนะครับแล้วก็ใส่เส้นลงไปเลยนะครับเส้นสปาเกตตี้นะครับคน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 แบบนี้เลยนะครับตอนนั้นก็ตักใส่จานนะครับโรยด้วยออริกาโน่แบบนี้เลยนะครับหอมฉิวเหมือนอาหารอิตาเลียนเลยนะครับผมก็ลองทำกันดูนะครับตบท้ายด้วยอะไรดีแตงโมไปเลยแล้วกันนะครับตบท้ายด้วยแตงโมอร่อยๆแบบนี้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ